จับศีรษะฮะ
นี่จะเป็นการจำลองวิถีชีวิตชาวบ้านจากชุมชนนะคะ จากบ้านเหล่ายางชุมสามัคคีค่ะ กับการแสดงการเลี้ยงควายถูกต้องไหมคะอ๋อการเลี้ยงควายกำลังต่อมาอ่ากำลังมากำลังมานะคะ
กำลังมากำลังมา
และก็การหาอยู่หากินตามธรรมชาตินะคะ จากบ้านคำเดือยค่ะ ที่แสดงให้เห็นถึงความผูกพันอันแนบแน่นระหว่างคนกับป่าและสัตว์เลี้ยงค่ะ
เครื่องดนตรีจากเขาสัตว์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวิถีชีวิตของผู้คนนะครับ ในการหยิบเอาสิ่งใกล้ตัวมาสร้างสรรค์เพื่อสร้างความบันเทิงแต่กีบแต่กรมาจัน
กี่ปีผ่านมาคะแม่ สี่สิบปีผ่านมาแม่เห็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิด
สี่สิบปี อันพูดเสียวว่าเป็นคนข้างล่างแต่คนเรื่อง
พี่ก่อนก็ขอไว้ก่อนนะคะ
โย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 
ยอค่ะยอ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 ใส่
โอ้
ชาวอำเภอคำเขื่อนแก้วนะคะขอไปค่ะของชาวคำเขื่อนแก้ว ด้านข้างของรถแห่ค่ะ ก็ทอดยาวไปด้วยพญา พญาเพชรพัทรนาคค่ะ และพระชายาอัญญารินททัศนีพญานาคคู่บารมีจากวังนาคานะคะ ซึ่งก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของวัดแสนสำราญที่แฝงไปด้วยตำนานความศรัทธาของชาวบ้านค่ะ
อันอันเสียงว่าหันเป็นน้องจักรจันทร์ที่ประกวดร้องเพลงน้ำเฮาบอก
ใช่แล้ว ตัวจริงเสียงจริงจักรจันทร์เมื่อวานนี้นะคะก็ได้รับ
ครับ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง
รางวัล ถูกต้องนะคะ น้องจักรจันทร์
ครับและที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับคือขบวนอัตลักษณ์ตำบลคำเขื่อนแก้วครับเป็นขบวนอัญเชิญพระแม่โพธิ์ศพครับความเชื่อของเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับเชื่อว่าพระแม่โพธิ์ศพจะคอยดูแลพืชพันธุ์ธัญญาหารให้อุดมสมบูรณ์ดีครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของขบวนแห่พระแม่โพธิ์ศพนะคะ เทวีแห่งขวัญข้าว และความอุดมสมบูรณ์นำขบวนและก็นางรำและนางหาบขวัญข้าวค่ะ จากโรงเรียนคำเขื่อนแก้ววิทยาคม โดยนายเถลิงศักดิ์สุภฤกษ์นะคะ ที่มาในชุดการแสดงที่สะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันค่ะ ระหว่างชาวบ้านกับผืนนา บอกเล่าเรื่องราวของข้าวที่เป็นหัวใจหลักของชุมชนค่ะ
เมื่อขบวนเป็นบ่ท่านเบิดตัวเนี่ย เป็นท่านนายกตำบลคำเขื่อนแก้วคือเห็นคักแท่นอบาดเนี่ย
จัดเต็มค่ะ ท่านนายกอยู่ตรงไหนคะ ท่านนายกมาให้กำลังใจด้วยไหมคะ หรือว่าท่านเดินมาร่วมกับขบวนหรือเปล่าเอ่ย นี่เป็นขบวนอัญเชิญพระแม่โพธิ์ศพค่ะ
เป็นกำไรของผู้ชมนะครับ ได้ชมการแสดงสองชุดด้วยกันนะครับในวันนี้
น้องช่างภาพบอกว่าให้ยิ้มด้วยมีการถ่ายทอดสดอยู่ค่ะตอนนี้นะคะ ทุกท่านจะได้รับชมการถ่ายทอดสดนะคะ ผ่านทางเพจของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดอำนาจเจริญไปพร้อมๆกับคุณผู้ชมที่อยู่ภายในงานนะคะ งานประเพณีแห่ยักษ์คุซึ่งวันนี้เราถ่ายทอดทั่วโกค่ะ ให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมบรรยากาศสดๆไปพร้อมๆกันค่ะ
ครับ การแต่งกายแบบสาวผู้ไทยนะครับ สังเกตนะครับ นำดอกฝ้ายมาเป็นเครื่องประดับศีรษะฮะ
นี่จะเป็นการจำลองวิถีชีวิตชาวบ้านจากชุมชนนะคะ จากบ้านเหล่ายางชุมสามัคคีค่ะ กับการแสดงการเลี้ยงควายถูกต้องไหมคะ อ๋อ การเลี้ยงควายกำลังต่อมาอ่ากำลังมากำลังมานะคะ
กำลังมากำลังมา
และก็การหาอยู่หากินตามธรรมชาตินะคะ จากบ้านคำเดือยค่ะ ที่แสดงให้เห็นถึงความผูกพันอันแนบแน่นระหว่างคนกับป่าและสัตว์เลี้ยงค่ะ
เครื่องดนตรีจากเขาสัตว์ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในวิถีชีวิตของผู้คนนะครับ ในการหยิบเอาสิ่งใกล้ตัวมาสร้างสรรค์เพื่อสร้างความบันเทิงและนี่คือเอกลักษณ์อันโดดเด่นคือความเป็นวิถีอีสานครับ
ขบวนนี้ยาวมากๆเลยนะคะ จะเห็นถึงแบบโบราณโบราณนะคะ
ครับ
วิถีชีวิตของคนในชุมชนนะคะ
ผมมีตัวซอยพิธีกรข้างหลังเด้
ได้ยินแม่กระซิบมา
อันคุณแม่นี่ว่าเฮ็ดดีหลายขึ้นฮอดสมัยแต่กี้แต่ก่อนมาสั่น
กี่ปีผ่านมาคะแม่ สี่สิบปีผ่านมาแม่เห็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดแม่
สี่สิบปี เรานั่งไห้แล้วเฮ็ดดีหลายเรานั่งไห้แล้ว
แม่น้ำตาซึม พระแม่โพธิ์ศพขบวนเกวียนนะคะ โอ้โห โอ้โห ควายดุเหรอคะด้านหลัง ดุเหรอคะ
ว่าแม่นท่านจะได้เรียนประมาณเนี้ย
ค่ะ เป็นการแสดงนะคะ การเลี้ยงควายแล้วก็การหาอยู่หากินนะคะ ตามธรรมชาตินะคะ จากบ้านคำเดือยนะคะ นี่เป็นการจำลองวิถีชีวิตชาวบ้านจากชุมชนนะคะ จากบ้านเหล่ายางชุมสามัคคีค่ะ ระวังดีๆนะคะ ท่านประธานอยู่ตรงนั้นนะคะ
ว่าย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 
ระวังดีๆนะคะ เขาควายแหลมมากค่ะ ขบวนนี้ มีคนเลี้ยงควายด้วยเหรอคะ อยู่ข้างบนนะคะ โอ้โห โอ้โหมาแล้วมาแล้วมาแล้วระวังด้วยนะคะ
เอาเอา
ระวังด้วยนะคะ ท่านพชของเราก็ระวังพี่ๆสื่อมวลชนก็ระวังนะคะ
เออ
อ่าตัวนี้ทำดีมากเลยนะคะ
ครับ
เห็นกล้องไม่ได้วิ่งใส่ค่ะคุณยุทธ
แมน
เพราะว่าเขาถ่ายทอดสดอยู่
ใช่ครับ
ค่ะเห็นกล้องไม่ได้เลยค่ะนี่เขาเรียกว่าเด็กเลี้ยงควายหรือเปล่าคะคุณ
อันพูดเสียวว่าเป็นคนข้างล่างแต่คนเรื่อง
พิธีกรเขาขอไว้ก่อนนะคะ ยอค่ะยอยอยอ
โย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  โอ
ยอใส่พิธีก้ร
อีหยังก็
เพิ่นตอนแล้ว
อ๋อมันตอนแล้ว
เพิ่นตอนแล้วค่ะโอ้
โอเคโอเค ไป
เว้นไว้ในเด้อค่ะกับพิธีกรก็เดินเนาะค่ะเนาะ
อ่ะมันมันหิวน้ำแล้วไปไปพอมันหิวน้ำแล้ว กินมาแล้ว
กินมาแล้วโอ้
ไปไปไปทุ่งยาทุ่งยาคนเด้อ
ข้างหน้ากับข้างหลังไม่สามัคคีกันเลย
โอ้ยเป็นสีสันครับเป็นสีสัน
สุดยอดเลยนะคะ
อันนี้คือขบวนกองเชียร์เหรอครับ
ค่ะ
ครั
รวมๆแล้วกองเชียร์เราก็พันพันปีนะคะรวมๆกันแล้วนะคะ
บ ขออนุญาตทุกท่านครับกองเชียร์ไม่มีคะแนนนะครับ
ต่อเนื่องกันมาค่ะกับเทศบาลตำบลชานุมานค่ะ ชานุมานก้าวหน้ารักษา